สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ประจำวันพุธที่ 6 กรกฎาคมนะครับ พี่น้องครับในก่อนที่เราจะอธิษฐานด้วยกันอยากจะขอเรียนเชิญพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 26 ที่ได้กล่าวกับเราทั้งหลายไว้ว่าในทำนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนเราในเมื่อเราคร่ำครวญอธิษฐานไม่เป็นคำ พี่น้องครับในเวลานี้นะครับไม่ว่าเราทั้งหลายอาจจะกำลังเผชิญกับความทุกข์จนไม่สามารถที่จะอธิษฐานออกมาเป็นคำพูดได้นะครับแต่พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงช่วยขอแทนเราเราไม่ได้เผชิญกับปัญหาเพียงลำพังครับแต่พระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอและในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6 ได้บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ พี่น้องครับเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเราจึงไม่ต้องกังวลในสิ่งใดๆครับเพราะว่าเราสามารถที่จะร้องทูลเรื่องราวและความปรารถนาของเราทุกอย่างต่อพระเจ้าได้และในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 13 บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ในเวลานี้นะครับขอเราได้ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับที่เราจะขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างที่พระองค์ทรงคอยช่วยเหลือและพระองค์ทรงอธิษฐานเผื่อเราเสมอนะครับและที่สำคัญครับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงฟังคำร้องทูลวิงวอนของเราขอให้เราได้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงแสนดีพระองค์ทรงเปี่ยมไปด้วยพระคุณพระเมตตาและพระองค์ทรงรักเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้เผชิญปัญหาหรือสิ่งต่างๆเพียงลำพังคนเดียวขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงช่วยเหลือแม้ว่าในยามที่ข้าพระองค์ทั้งหลายกำลังเผชิญกับความทุกข์ยากพระองค์ไม่ได้ละทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายแต่พระองค์คอยช่วยประชากรของพระองค์และผู้ที่รักพระองค์ให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เสมอข้าแต่พระเจ้าและเราขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ได้ทรงอธิษฐานเผื่อข้าพระองค์ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานออกมาไม่เป็นคำอาจจะเกิดจากความทุกข์ที่ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเข้าใจและพระองค์ทรงอธิษฐานเผื่อข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เสมอข้าแต่พระเจ้าและที่สำคัญขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรับฟังคำวิงวอนเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ได้ร้องทูลต่อพระองค์ข้าแต่พระเจ้าทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้แน่ใจว่าทุกคำอธิษฐานที่ได้อธิษฐานออกไปนั้นไม่ได้เปล่าประโยชน์แต่พระเจ้าทรงใส่พระทัยและพระองค์ทรงฟังเสมอ ข้าแต่พระเจ้าและในเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะอธิษฐานเผื่อพันธกิจของคริสตจักรด้วยกันขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยและขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นที่จะมีหัวใจที่จดจ่อในการอธิษฐานในเวลานี้ขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในหัวข้อที่1นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อการนมัสการพระเจ้าในเช้าวันอาทิตย์นี้นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่คริสตจักรของเราได้มีการนมัสการอยู่2รอบนะครับก็คือในภาคภาษาไทยเวลา 10 โมงเช้าและภาคภาษาจีนเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับขอเราอธิษฐานอวยพรผู้รับใช้ของพระเจ้าในการเทศนาผู้นำนมัสการและผู้มีส่วนในการรับใช้นะครับที่จะได้รับพระพรที่มาจากพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ หัวข้อที่2นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลานะครับและเจ้าหน้าที่ของคริสตจักรที่เป็น full time ในการรับใช้พระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาจารย์จุริรัตน์แซ่ตั้งครูศาสนาวัจนะผู้ชัยนะครับผู้จัดการของคริสตจักรนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่นักการต่างๆที่จะได้รับการอวยพระพรที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรและเสริมกำลังนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้พระเจ้าและนักการของคริสตจักรด้วยกัน ในหัวข้อที่3นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะธรรมกิจนะครับซึ่งประกอบไปด้วยคณะผู้ปกครองและคณะมัคคานายกนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่คณะธรรมกิจจะได้รับสติปัญญาที่มาจากพระองค์ในการบริหารดูแลจัดการนะครับและในการที่จะช่วยเหลือ support นะครับในการทำพันธกิจรับใช้พระเจ้าเพื่อช่วยเหลือผู้รับใช้นะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับที่ธรรมกิจจะได้รับกำลังที่มาจากพระองค์และที่เขาจะมีสันติสุขในการรับใช้นำของประทานที่มีมาถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อคณะธรรมกิจของคริสตจักรด้วยกัน ในหัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่มีส่วนในการสอนพระคัมภีร์นะครับหรือใช้พระวจนะธรรมของพระเจ้าในการสั่งสอนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้รับใช้นะครับผู้ปกครองนะครับหรือคุณครูระวีและรวมไปถึงผู้ที่สอนน้องเลี้ยงนะครับด้วยพระคำของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับที่คนเหล่านี้จะสามารถถ่ายทอดพระคำของพระเจ้าได้อย่างเกิดผลนะครับได้อย่างถูกต้องและเป็นแบบอย่างชีวิตมีชีวิตที่สอดคล้องกับสิ่งที่สอนและจะเป็นแบบอย่างให้กับน้องเลี้ยงนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่ใช้พระคำของพระเจ้าด้วยกัน ในหัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อสมาชิกของคริสตจักรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกที่กำลังเผชิญกับความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายนะครับขอพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงโปรดเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐที่จะเยียวยารักษาแต่ต้องอาการเจ็บป่วยเหล่านั้นให้หายเพื่อที่พี่น้องของเราทั้งหลายจะสามารถมาร่วมนมัสการพระเจ้าที่พระวิหารร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับที่ปัญหาด้านสุขภาพจะไม่เป็นอุปสรรคในการที่เราทั้งหลายจะแสวงหาพระเจ้าแต่ที่เราจะได้รับการช่วยเหลือการรักษาที่มาจากพระองค์และเราทั้งหลายจะสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างเต็มที่นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่เจ็บป่วยด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะบุรุษนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรคณะบุรุษทุกท่านนะครับที่จะเป็นแบบอย่างชีวิตที่ดีนะครับที่จะเป็นสุภาพบุรุษแบบอย่างที่พระคริสต์ได้ทรงเป็นแบบอย่างในการรักและเสียสละเพื่อผู้อื่นนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะบุรุษด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะสตรีครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่คณะสตรีจะมีชีวิตที่สำแดงความรักของพระเจ้าในการห่วงใยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับและก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนในคริสตจักรนะครับขอพระเจ้าใช้คณะสตรีครับที่จะเป็นคนที่ดูแลนะครับและเป็นตัวแทนความรักของพระเจ้าในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้นให้เราอธิษฐานเผื่อคณะสตรีด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะพระคุณนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรในอาชีพหน้าที่การงานของเขาที่เขาทั้งหลายจะได้รับการอวยพระพรที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรครับที่เขาจะประกาศพระนามของพระเจ้าให้กับเพื่อนที่ทำงานของเขาได้รู้จักพระองค์ผ่านทางการสำแดงชีวิตของเขาในแต่ละวันให้เราอธิษฐานเผื่อคณะพระคุณด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะอนุชนครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับวัยรุ่นคนหนุ่มสาวที่มีกำลังและก็มีพลังอย่างมากมายขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่คนหนุ่มสาวเหล่านี้จะนำกำลังที่เขามีและความสามารถสติปัญญามาถวายและรับใช้พระเจ้าขอพระเจ้าปกป้องเขาจากการทดลองนะครับจากค่านิยมของสังคมนะครับที่ไม่ได้สอดคล้องกับพระคำของพระเจ้าแต่ให้เขาทั้งหลายมีชีวิตดำรงอยู่ในทางของพระองค์ให้เราอธิษฐานเผื่อคณะอนุชนด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะระวีนะครับลูกหลานของเรานะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้สติปัญญาในการเรียนให้ชีวิตของเขาเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าและจะเติบโตขึ้นมาเป็นอนุชนที่อยู่ในทางของพระเจ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้การได้และวันหนึ่งเขาจะเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับคริสตจักรในการรับใช้ต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อคณะระวีด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะกองประกาศนะครับในภารกิจในการประกาศในด้านต่างๆนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ตลอด3วันที่ผ่านมาคริสตจักรของเราได้มีโอกาสเข้าไปร่วมทำภารกิจที่ศูนย์ฝึกชายและศูนย์ฝึกหญิงเป็นจำนวน3วันเต็มนะครับขอพระเจ้าอวยพรที่เด็กๆเหล่านั้นที่ได้ยินพระคำของพระเจ้าที่จะมีความเชื่อในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับและขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับที่เขาจะกลับตัวกลับใจและเริ่มต้นชีวิตใหม่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าและไม่หันหลังกลับไปใน ทางที่ผิดอีกต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อพันธกิจด้านผู้ต้องขังด้วยกันครับ ภารกิจด้านต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่อการจัดรายการวิทยุของคริสตจักรนะครับชื่อรายการว่าเติมใจด้วยรักขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรผู้ฟังครับที่จะได้รับฟังแล้วก็เปิดหูเปิดตาเปิดใจในการที่จะได้รู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดสำแดงความรักของพระเจ้าให้เขาได้รู้จักกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวและเขาจะรู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนและเป็นพระเจ้าผู้เที่ยงแท้นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อการจัดรายการวิทยุด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อการประกาศเกี่ยวกับชุมชนต่างๆของคริสตจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนรอบๆคริสตจักรก็ดีนะครับหรือชุมชนที่แม่เหียนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าจะได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเปิดโอกาสเปิดช่องทางที่เราทั้งหลายจะมีสติปัญญาในการเข้าหาชุมชนมากยิ่งขึ้นขอพระเจ้าประทานจัดเตรียมนะครับผู้ที่จะร่วมพันธกิจนะครับเพราะตอนนี้ถึงแม้ว่าทุ่งนาเหลืองอร่ามแล้วแต่คนงานก็ยังมีน้อยอยู่ขอพระเจ้าอวยพระพรครับที่สมาชิกคริสตจักรของเราจะลุกขึ้นเอาจริงเอาจังและถวายตัวในการออกไปประกาศมากยิ่งขึ้นนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้เราอธิษฐานเผื่อการประกาศในชุมชนต่างๆของคริสตจักรของเราด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อจุดประกาศที่อำเภอพร้าวนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ตอนนี้ภารกิจของพระเจ้าก็ได้ขับเคลื่อนและเติบโตขยายออกนะครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาและเราเชื่อในการทรงนำของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงนำให้จุดประกาศที่พร้าวนั้นสามารถก่อตั้งเป็นคริสตจักรขึ้นได้ในวันใดวันหนึ่งนะครับตามวันเวลาอันเหมาะสมของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้ผู้เชื่อที่นั่นที่จะลุกขึ้นนะครับเข้มแข็งร้อนรนเอาจริงเอาจังกับพระเจ้านะครับที่เขาจะไม่หันหลังกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะครับขอพระเจ้าอวยพรที่เขาจะเติบโตในทางของพระเจ้าและอวยพรผู้ที่มีส่วนในการร่วมทำภารกิจที่จะได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์ให้เราอธิษฐานเผื่อจุดประกาศที่อำเภอพร้าวด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรลูกๆของคริสตจักรจีนเชียงใหม่นะครับได้แก่คริสตจักรสายทันรักนะครับโดยมีอาจารย์พิพัฒน์หรือคุณครูเยนะครับที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าและคริสตจักรบ้านร่มพระคุณนะครับ และผู้รับใช้ของพระเจ้าคืออาจารย์สุภาพนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าทั้งสองท่านนี้ที่จะได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้คริสตจักรสองแห่งนี้ที่จะจำเริญขึ้นเติบโตนะครับและได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าให้ผู้เชื่อนั้นติดสนิทกับพระองค์รักผู้คนแล้วก็รักที่จะมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าในการอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานการนมัสการและร่วมสามัคคีธรรมกับผู้เชื่อนะครับขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรสองแห่งนี้ให้เราอธิษฐานเผื่อทั้งสองที่ด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรดอยหลวงเชียงดาวนะครับที่กำลังอยู่ในกระบวนการการก่อสร้างตัวอาคารนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าคืออาจารย์ปราโมทและอาจารย์ธีรศักดิ์ที่จะได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงสติปัญญาที่มาจากพระองค์ตอนนี้ถึงแม้ว่าตัวอาคารจะกำลังอยู่ในช่วงการก่อสร้างและใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแต่ขอพระเจ้าอวยพรครับยังมีอีกหลายๆส่วนที่จะต้องจัดเตรียมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ถูกต้องตามระเบียบของสภาคริสตจักรขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับที่ทุกขั้นตอนนั้นจะได้รับการทรงนำที่มาจากพระเจ้านะครับที่จะไม่มีอุปสรรคหรือติดขัดในสิ่งใดนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรดอยหลวงเชียงดาวที่จะถูกสถาปนาก่อตั้งขึ้นให้สง่างามและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ หัวข้อต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อการเลือกตั้งนะครับ คณะผู้ปกครองของคริสตจักรจีนเชียงใหม่นะครับที่จะมีขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับที่เราทุกคนก็จะร่วมใจกันในการที่จะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเลือกผู้ที่มีใจในการที่จะรับใช้พระเจ้ามีหัวใจในการรักผู้คนนะครับในการที่อยากจะปฏิบัติรับใช้คริสตจักรนะครับขอพระเจ้าจัดเตรียมคนที่เหมาะสมและเป็นคนที่พระเจ้าจะทรงใช้เพื่อที่จะขับเคลื่อนคริสตจักรของเราให้ก้าวไปด้านหน้าในการรับใช้พระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อขอพระเจ้าจัดเตรียมคนที่เหมาะสมและให้ทุกๆขั้นตอนในการเลือกนั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์อย่างสูงสุดขอให้เราได้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ สุดท้ายนี้ขอให้เราได้อธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันนะครับสาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงฟังเสียงร้องวิงวอนคำทูลของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าทุกวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้อยู่เพียงลำพังแต่มีพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ด้วยพระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้เสริมกำลังเป็นผู้ที่จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายจึงไม่วิตกกังวลใดๆเพราะรู้ว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยและเมื่อพระองค์สถิตอยู่ด้วยแล้วพระองค์จะไม่สถิตอยู่เฉยๆพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายให้สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์และให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีชีวิตที่ทำตามพระคำของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าพระองค์จะทรงเสริมกำลังให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะสามารถชนะต่อการทดลองหรืออุปสรรคต่างๆที่มีในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายได้ข้าแต่พระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ร้องทูลต่อพระองค์ในวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยขอพระองค์ทรงโปรดตอบคำอธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระองค์อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ทั้งหลายและขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรพระพรที่คริสตจักรจีนเชียงใหม่จะเป็นคริสตจักรที่ได้รับพระพรและออกไปเป็นพระพรให้กับผู้คนอื่นๆอีกมากมายที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวที่เก็บพระพรของพระองค์ไว้เพียงลำพังแต่จะออกไปใช้ของประทานและความสามารถที่พระองค์ได้ประทานให้นั้นเพื่อที่จะเป็นเกลือและแสงสว่างให้กับชุมชนสังคมและประเทศชาติให้ได้รับพระพรและได้รู้จักพระองค์ผ่านทางชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระเจ้าอวยพรที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นทาสผู้สัตย์ซื่อของพระองค์ในการที่จะดูแลจัดการบริหารทรัพยากรที่พระองค์ประทานให้นั้นให้เกิดผลและเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดต่อพระราชกิจและต่อแผ่นดินของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับและเราจะกลับมาอธิษฐานร่วมกันใหม่นะครับอย่าลืมที่จะมีชีวิตที่แสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าพึ่งพากำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และแสวงหาพระคำของพระเจ้าในทุกๆวันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ